สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดตรายการสินค้านะครับ ประจำวันที่นะครับ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ จำหน่ายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ มือหนึ่งและมือสองนะครับ สนใจโทรนะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ สามสี่สาม สองเจ็ดสามเจ็ด นะครับ พิกัดร้านนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ติดกับสามแยกไฟแดงนะครับ นี่นะครับ สามแยกไฟแดงนะครับ ทางไป ยโสธรแล้วก็ทางไปร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับท่านไหนที่จะมา ที่ร้านนะครับ มาชมสินค้าที่ร้านนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะไปอำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝั่งนี้จะไปอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะดูสินค้าได้นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมสินค้านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีมงานกำลังประกอบดอกนะครับ ส่งให้ลูกค้าที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ โอนเงินมาเมื่อเช้าจาก YouTube เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ รายการที่เหลือปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับ ของค่ายของโรงงานไพศาลร้อยเอ็ดนะครับ พี เอส ร้อยเอ็ดครับ ตัวนี้เป็นงานตัวท็อปนะครับ เธอเอ้ย W เอ้ยไม่ใช่แผ่นดินไหว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานตัวท็อปนะครับ เหลืออยู่ทั้งหมด สิบแปด ใบนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ แวะมาชมได้นะครับนี่ครับ ยังอยู่บนรถอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้ลงเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ งานตัวท็อป ตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มแล้วก็หูจับเหล็กนะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ ไม้อัดแท้ตาภูเขา ตู้ยังสภาพสวยๆนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ ขาเวทีก็มีนะครับ ขาเวทีนะครับ ขาเวทีเหลืออยู่เจ็ดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ขาละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ตัวนี้จะต่อชั้นที่สองนะครับ จะต่อชั้นที่สอง ตัวละสองร้อยบาทนะครับ สำหรับชุดเวที ขาหน้าเจ็ดร้อยห้าสิบชั้นสอง สองร้อยบาทนะครับสำหรับชุดเวทีสำหรับท่านไหนที่สนใจก็แวะมาดูได้นะครับ ส่วนตู้นะครับ ตู้กลางแหลมที่ว่าใบละพันนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่หกใบนะครับ เหลืออยู่หกใบนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆ เป็นมือจับเหล็กนะครับ มือจับเหล็ก ขอบเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับ ตัวนี้ ใบละหนึ่งพันบาทนะครับ เซตนี้จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ใบนะครับ สี่ใบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่สวยเท่าเพื่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อยบาทนะครับตัวนี้คิดแปดร้อยบาทพอนะครับสองใบนี้ใบละแปดร้อยบาท สำหรับท่านไหนที่ชม ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็สนใจแล้วก็แคปหน้าจอนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามได้นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ ตัวนี้ใบละแปดร้อยบาทนะครับ เป็นตู้กลางสองแหลมหนึ่งนะครับตัวนี้ เอานะตะแกรงตัวนี้ไปใส่ใบหนึ่ง บอ นะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับ สภาพนะครับ ไม้อัดแท้นะครับขอบเหล็กนะครับ ใบละแปดร้อยบาทตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับเหลืออยู่สี่ใบตัวนี้แปดร้อยเหลืออยู่สองใบ หรือว่าจะเป็นนะครับ ดับเบิลยู เก้าสิบเซนติเมตรนะครับตัวนี้เป็นของ พี เอส ร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับ โรงงานไฟสารร้อยเอ็ด ตัวนี้ตู้เป็นตู้มือสองนะครับแต่สภาพบอกได้เลยว่า สภาพอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยมาก ขายในราคามือสองนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นนะครับตัวนี้ เป็นตู้ออเดอร์หกนะครับตู้ออเดอร์หก ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับ เจาะหูจับแบบนี้นะครับ ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลพ่นสีระเบิดมาให้นะครับสวยๆนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้มีอยู่สองใบ แล้วก็จะเป็นนะครับตู้ บี วี นะครับ ตู้ บี วี ของค่ายไหนไม่รู้นะครับตัวนี้ไปได้มือสองมานะครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กนะครับขอบเหล็ก หูจับเหล็กนะครับตัวนี้สเปคคอนด้านหลังเรียบร้อยนะครับมีอยู่สองใบนะครับ ใบละ สองพัน บาทนะครับ ใบละ สองพัน บาท ตัวนี้มือสองนะครับ บี วี แปดสิบเซนติเมตรเหลืออยู่สองใบใบละ สองพัน บาท แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตู้กลางแหลม สองคูณหนึ่งขนาดสิบสองนิ้ว ตัวหน้าขาวนี้จะอยู่ที่ใบละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับหกร้อยห้าสิบบาท สีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นฮอนโหลดนะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเป็นมือสอง เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับเป็นผ้านะครับเป็นผ้าแบบนี้นะครับ ภายในนะครับเป็นแบบนี้ใบละหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ น่าจะมีสเปคคอนให้เรียบร้อยแล้วด้านหลังนี่นะครับ นี่นะครับสเปคคอนด้านหลังเรียบร้อยแล้ว ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีสเปคคอนเหมือนกันนะครับ ไม้อัดแท้ขอบเหล็ก ครับด้านหน้า จะเป็นฮอนโหลดแบบนี้นะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีอย่างละสองใบ ตัวนี้น่าจะมีชุดแขวนให้ด้วยนะครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของตัวนี้ มีที่แขวนให้ด้วย ครับ ตู้ลำโพงด้านหน้านะครับเดี๋ยวพาชมพาชมตู้ลำโพงก่อน นะครับ ตัวนี้ทัดทัดวางตู้ลำโพงก็มีนะครับแบบนี้นะครับเป็นของใหม่ สูงสี่เมตรนะครับสำหรับชุดสี่คูณสี่นะครับแขวนได้สบายครับสี่คูณสี่ ตัวนี้อยู่ที่ต้นละ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับ ของมีพร้อมจำหน่ายนะครับตัวนี้เป็นตัวโชว์นะครับ ของมีพร้อมจำหน่าย ตัวนี้เป็นตู้มือหนึ่งนะครับ เทอร์โบ ตัวนี้เป็นเทอร์โบหน้าตัด ของน็อตซาวนะครับ มีของพร้อมจำหน่ายนะครับทางร้านมีสต็อกสินค้านะครับ ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องสั่งจอง นะครับ พร้อมโอนพร้อมส่งเลยทันทีนะครับตัวนี้เป็นงาน สีระเบิดนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก ใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้เยอะก็อาจจะมีส่วนลดให้นะครับโทรมาคุยกันนะครับที่ ร้านเบนซ์ออดิโออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีนะครับตัวนี้เป็นตู้ บี วี นะครับ ของนัสซาเหมือนกัน ใบละ สองพันแปดร้อย บาทเหมือนกันนะครับตัวนี้ บี วี Turbo นะครับ สภาพสวยๆนะครับเพราะว่าเป็นตู้ใหม่ป้ายแดงนะครับหูจับออกแบบมานะครับแบบนี้ สีเงาๆนะครับแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนให้สองตัว แบบนี้นะครับเจาะมาเรียบร้อย นะครับสต็อกสินค้ามีพร้อมจำหน่ายนะครับ ส่วนใครที่ชอบสิบห้านิ้วนะครับไม่ชอบไม่ชอบตู้เบียดใหญ่เป็นสิบห้านิ้วนะครับแล้วก็มีไว้บริการนะครับตัวนี้จะเป็น W นะครับ W ขนาดประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเซนครับประมาณนี้ประมาณเจ็ดสิบเซน นัดตารางเมตรมาเบิ้ลบ้านดิ นัด ตารางเมตรอยู่ไหน เดี๋ยววัดให้ดูนะครับตัวนี้เป็น W สิบห้านิ้วนะครับ ชื่อ เจ็ดสิบเซนนะครับตัวนี้เป็น W เจ็ดสิบเซนสิบห้านิ้วนะครับ ใบละนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ W ตะแกรงเหล็ก ขอบเหล็กนะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับเต็ม ใบละ สองพันสามร้อย บาทสิบห้านิ้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ พาดู power amp ก็ดอกลำโพงหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์นะครับ ของยี่ห้อตัวนี้น่าจะก๊อปยามาฮ่ามานะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมใช้งาน ใช้งานปกติทุกช่องนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นนะครับของ เอ็น ที เอส อยู่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ เอ็น ที เอส สามพันสามร้อย บาทหนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น ที เอส เหมือนกันส่วนตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็น power mix นะครับมี power ในตัวนะครับ ตั้งอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ทุกตัวต่อรองได้หมดนะครับ ตัวนี้เพิ่งมา อันโต้ร้อยตรงนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ยังไม่ได้ลงราคา เพิ่งมาเดี๋ยวเช็คราคาก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมโครเทคนะครับหนึ่งตัว ตัวนี้น่าจะอยู่ที่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง channel นะครับนะครับสิบสอง channel เอฟเฟกแท้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท ส่วนด้านหน้านะครับ ไปมา ดี โฟร์ นะครับ ดี โฟร์ เหลืออยู่สองตัว ตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์สัญญาณ output สำหรับออกจาก cross แล้วก็ลิงก์ไปหา power นะครับ ของ Proactive เกษตรวิสัยนะครับ มีอยู่สองตัว ถัดมาก็จะเป็น power amp สองพันสี่ วี แซด หนึ่งพันสอง วี แซด นะครับ ของ Vortex มีอยู่สองแท่นนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับตามนี้นะครับ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นนะครับ ซี เอ ยี่สิบ แล้วก็ ซี เอ สิบสอง ซี เอ ยี่สิบ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนใครที่รับชมแล้วราคาตามป้ายอาจจะมีส่วนลดนิดหน่อยนะครับ ตามป้ายต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ดี เอช เค สี่ Channel นะครับ ตัวนี้ Channel ละ แปดร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์ม จะอยู่ประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะ มีหนึ่งแท่นแล้วก็เป็นของฟุก สามพันหก นะครับ ของตุลามิวสิกบายช่างยาเกษตรวิสัยนะครับ ตัวนี้ สามพันหก มีอยู่สองแท่น แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น E สี่พัน นะครับ E สี่พัน เหลืออยู่หนึ่งแท่นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สองพันสี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สองพันสี่ อาร์ เอ็ม เอส เหลืออยู่ เหลืออยู่สองแท่นนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เหลืออยู่สองแท่น ส่วนราคาก็อยู่นี่นะครับ หนึ่งเจ็ดห้า ตัวนี้ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ สามพันหก อยู่ หนึ่งเก้าห้า นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ ไม่เคยซ่อม ไม่เคยเช็คนะครับ แล้วก็จะเป็นโลเยนครับ L หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย แล้วก็ตัวล่างจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นทับนะครับ เมกา เก้าพันสอง อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ต่อรองได้นะครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Vortex นะครับ เอ็ม สามจุดแปด ตัวนี้เป็น Switching นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหกห้า นะครับ มีหนึ่งแท่น ภายในก็จะเป็นดอกลำโพงนะครับ บี เอ็ม สามร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น อี สามร้อย เอส นะครับ อันนี้จะเป็นคานิอินทนนท์ กิฟหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้คานิมรกตนะครับสิบแปดนิ้วโอบอ้อม มีให้เลือกชมนะครับ หลายรุ่นหลายรายการ นะครับฝั่งนี้นะครับหกห้าศูนย์นะครับ ไปดูฝั่งนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็มีหลายรุ่นนะครับ หลายตัว ราคาตามป้ายลดได้ทุกรายการนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดี บี เอ็กซ์ งานแท้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแท้ อันนี้แท้มหาจักรนะครับ อันนี้เป็นแท้ ยู เอส เอ นะครับ สองตัวนี้แท้ ยู เอส นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งหกหก เอ หนึ่งศูนย์สี่หก นะครับ ตัวนี้เป็นของ Pro Eurotech ดี บี เอ็กซ์ ก๊อปนะครับ ตัวนี้เป็นของก๊อปนะครับ ก๊อปก๊อปเลยครับ ส่วนตัวนี้เป็น เอฟเฟก นะครับ มี Pro Eurotech หนึ่งตัว สเตอริโออะไรเนี่ย เอส ร้อยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็เป็น Alesis Midiverb นะครับ ตัวนี้อยู่หนึ่งตัว แล้วก็ Lexicon Lexicon เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยนะครับ เหลืออยู่สองตัวครับ ตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์เหมือนกัน นี่นะครับ ตัวไหนโดนตานะครับ หรือว่าชอบตัวไหนก็โทรมานะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ คอมเพรสเซอร์เรายังมีเยอะเลยครับ ชั้นต่อมาก็จะเป็น อี คิว นะครับ นี่นะครับ อี คิว มือสองนะครับ อันนี้เป็นของมือสอง มีหลายรุ่นนะครับ นะครับ power นะครับ ปลั๊กไฟมือสองนะครับ power มือสอง รุ่น เอส เจ็ดร้อย นะครับ เอส พันสอง นะครับ เจ็ดร้อย เอส พันสอง นี่นะครับ power amp ประกอบ เอ็น พี อี อะไรเนี่ย แอล สองพันสอง นะครับ เหลืออยู่หนึ่งตัว แอล สองพันสอง หรือว่าสำหรับท่านไหนที่ชอบแอมประกอบนะครับ งบน้อยๆแต่ชอบแรงๆนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้หน้าดำๆ จะอยู่ที่พันแปดร้อย เอ้ย แปดพันแปดร้อย บาท ครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ อยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็ได้จะประมาณข้างละ สองดอก อิ่มๆได้นะครับ ตัวนี้น่าจะได้สองดอก ถัดมาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ Power Amp เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ อยู่ที่ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มีหน้าลายหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ เอส เก้าร้อย เอส พัน เอส เจ็ดร้อย เอส พันสอง นะครับ P สี่ร้อย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็น พี อี แอล จี พันสาม แอล จี พันหก นะครับ <coughs> มีอย่างละแท่น แล้วก็ เอ็น ที เอส ซี เอส พันสอง นะครับ มีอยู่หนึ่งแท่น เจ็ดพันห้า ตัวนี้เป็นหน้าลายนะครับ ของโลเยน นะครับ โลเยนตัวนี้น่าจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งตัว สี่พัน บาท แล้วก็จะเป็น แอล พันสอง นะครับ โลเยน แอล พันสอง เจ็ดพันแปดร้อย บาท มีส่วนลดนะครับ แล้วก็จะเป็น power อะไรนี่ หน้ามิกนะครับ ของ Actor มี อี คิว ในตัว ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ กำลังขับน่าจะอยู่ที่ เท่าไหร่นี่ เป็นแอม MOSFET น่าจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ <coughs> นี่นะครับ สินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ลอยนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคา หลายรายการหลายราคานะครับ ของชัวร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นของชัวร์ทั้งหมดเลยนะครับ ยุ่นรุ่นยอดนิยมนะครับ ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี มีทั้งเกรด A และก็เกรด B นะครับ ตัวนี้เป็นของปูพัด แล้วก็ไมโครเทคนะครับ หมดแล้วนะครับฝั่งนี้ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกลำโพงอีกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นดอกลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ที่ได้มา จากชุดมือสอง อยู่ที่ดอกละ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ดอกเดิมๆนะครับ สวยๆ แล้วก็มีบางดอกซ่อมมาบ้างนะครับ ดอกซ่อมก็ลดราคากันไปนะครับ เดิมๆก็อยู่ สามพันสามร้อย นะครับ ส่วน power amp ของใหม่นะครับ ก็จะมีนะครับของ Walk วี โอ เค วี สิบห้า เหลืออยู่สามแท่น คอร์สนะครับ d e v o l a c Digital อะไรเนี่ย มีทั้ง สองหกศูนย์ พี สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ แล้วก็ ดี บี Mark นะครับ ดี พี สองหกบวกนะครับ ตัวนี้ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน สองหกศูนย์ พี อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนของซาดาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ วี สิบห้า อยู่แท่นละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ลดแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่มีราคาลดแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ พี เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ รับเองหน้าร้านนะครับ มีส่วนลดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท รับเองมีส่วนลดนะครับ ตัวนี้ถ้าจะส่งให้จะส่งให้ฟรีนะครับ ไมโครเทคนะครับ เอ็ม ที แปดร้อย นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ ที่ แปด โอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับ แล้วก็จะเป็นสี่ channel นะครับ เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาไม่มีส่วนลดแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นคอร์ส ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ป้ายแดง ตัวนี้สามทางจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้สองทางจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ เอ็น พี อี จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ นะครับ อี คิว บี เอส หน้าเขียวนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ของใหม่ป้ายแดง นำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟของทางร้านนะครับ ของ เบนซ์ออดิโอ้ นะครับ ตัวเล็กนะครับ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนลดเหลืออยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ตัวใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ราคา สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ลดไป หนึ่งร้อย บาท เหลืออยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เอ อี ซี หกสี่เก้า นะครับ สวยๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบ ตัวนี้เป็นของทาดานะครับ รุ่น เอ็กซ์ ที เอส เจ็ดพัน อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของใหม่ป้ายแดงนะครับ มิกเซอร์นะครับ ขนาดเล็กนะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ส่วนดิจิตอลวันตอนนี้นะครับ ดิจิตอลยังไม่เข้ามาสักรุ่นเลยนะครับ ของหมดนะครับ เกลี้ยงเลย เอ็กซ์ แอร์ เกลี้ยงเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น isolate นะครับ กันไฟย้อนนะครับ สำหรับมิกเซอร์ แล้วก็อุปกรณ์ พี เอ ของเรานะครับ ตัวนี้ มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตัวเล็ก เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์กระเดื่องนะครับ ของ บาริงเจอร์ นะครับ เบต้า หนึ่งเก้า เอ นะครับ ไมค์กระเดื่อง ของใหม่ป้ายแดงนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ดอกลำโพงนะครับ สำหรับใครที่มองหาดอกลำโพง ดอกกลางดอกแหลม สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้วนะครับ ที่ร้านมีไว้บริการนะครับ เป็นของมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ นี่นะครับ ที่ผมจัดโปรนะครับ ที่ผมจัดโปรไป ไม่ว่าจะเป็นดอก สามร้อย เอส นะครับ สองร้อย เอส นะครับ ตอนนี้ของยังพอมีเหลือนะครับ ส่วน สามร้อย บี เอ็ม นั้นก็เหลือนะครับ แต่ยังไม่มีราคาโปรมา ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านไหนที่ใช้หลายดอกหน่อยก็โทรมาคุยกันนะครับ อาจจะมีส่วนลดให้นะครับ สามร้อย บี เอ็ม สามร้อย เอส สองร้อย เอส นะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกอบอ้อมนะครับ โกโบรินะครับ มีไว้บริการนะครับ แหลม เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ มีเยอะนะครับ นะครับ เอ็น พี อี เป็นดอก Neo นะครับตัวนี้ Neo น้ำหนักเบาอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท นะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นดอก Neo นะครับของ T Audio นะครับ รุ่นอะไรนี่ เอส เอ็น สิบสอง เอ็ม บี นะครับมีอยู่หกดอกนะครับอยู่ที่ราคาดอกละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองของใหม่น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด เสียงดีนะครับมีอยู่หกดอก สำหรับใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ อุปกรณ์แจ็คสายสัญญาณก็มีนะครับ จะส่งให้ได้นะครับนี่ จะส่งให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับลอกโซ่นะครับลอกโซ่ ขนาดหนึ่งตันหกเมตรนะครับตัวนี้ไม่ได้แกะโชว์นะครับ หนึ่งตันหกเมตร ถ้าเราใช้นั่งร้านขนาด ต่อกันประมาณสามชั้นเนี่ย ไม่ต้องยกตู้นะครับ ถึงเลยนะครับถึงดินเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายรัด นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า จะพาชมให้หมดเลยนะครับ นะครับตัวนี้เป็นตู้ เทอร์โบของ E Audio นะครับ ตู้ใหม่นะครับใบละ สามพัน บาทนะครับ พร้อมใช้อยู่ที่ใบละ หกพัน บาทนะครับตัวนี้พร้อมใช้อยู่ที่ใบละ หกพัน บาท พร้อมดอก ไม่ว่าจะเป็นนะครับตู้ พี เอส สิบห้า Neo นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานอยู่ที่ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นงานตะแกรงปั๊มนะครับแบบนี้ ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์กันฝุ่นให้ด้วย แหลมเป็น driver คอม ซี ซี นะครับนะครับ ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับมีของพร้อมจำหน่ายนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับอ่ารีวิวหน่อยนะครับตัวนี้ เป็นตู้ของ แบรนด์ผมเองนะครับของร้านเบนซ์ออดิโอนะครับตัวนี้เป็นกลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับตู้สำเร็จพร้อมใช้งานนะครับสวยๆแบบนี้นะครับอุปกรณ์ครบ คลิปนี้รีวิวหน่อยนะครับ เป็นของเบนซ์ออดิโอนะครับแขวนสามจุดแบบนี้นะครับ มาตรฐานเลยนะครับเป็นสลักลูกปืนนะครับ สลักลูกปืนติดกับตู้เลยนะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆมีฟิลเตอร์นะครับ เป็นของเบนซ์ออดิโอนะครับสำหรับใครที่มาหาตู้กลางแหลมหนึ่งคูณหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับของร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้สี่ใบพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะแยกเป็นใบก็ได้นะครับ ใบละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วน นี่นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ฟิล์มแขวนนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันครับ จะเปิดให้ฟัง ครับ ต่อสดๆเลยนะครับจากโทรศัพท์มาเข้าเข้า อี คิว เลยนะครับไม่ผ่านมิกนะครับ
เราสู้ใครๆลบหลู่เราทนเขามันช้ำเขาขยับมาสร้างสู่ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้งานเหมือนน้ำน้อยดวงดังออกตัวแสนลังเพียงจะเป็นขวัญใจคนจนแดดก็ย้อนคนเจ็บจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเธอเธอทูนหัว น้องเป็นแรงใจ ขอเพียงใดและใจยิ่งใหญ่ขอเพียงใดและใจยิ่งใหญ่ไม่แรงใจพอไม่ยอมแพ้กันมันขาดพี่นั้นขาดพี่รักพี่เองนะที่แรงใจให้เจ้าบ่ไม่มา หากพี่ชาย บ่ไม่มา เอาก่อนคนสวยก่อน
ยินจังหวะก็ได้ช่วงนี้ครับยับใหญ่สายบวยเป็นจังหวะทั้งสามฉากผลงานเพลง รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานครับ เย้
โอเคนะครับสำหรับราคานี้นะครับบอกเลยนะครับว่า คุ้มเกินราคานะครับสำหรับเสียงที่ออกมานะครับใบละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากฟังเสียงจริงๆนะครับก็เชิญมานะครับที่ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับเชิญมาฟังที่ร้านได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ตู้ลำโพงมือหนึ่งนะครับตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นตู้กลางแหลม นี่นะครับ ตู้ ของ East Audio นะครับหนึ่งคูณหนึ่งแล้วก็สองคูณหนึ่ง ใบละ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็ใบละ สามพัน บาทนะครับ ไฟบีมสองห้าศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟพาดอกลำโพงนะครับมีไว้บริการนะครับ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะนะครับโต๊ะสแตนเลสนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปชมหน้าร้านนะครับตัวอย่าง ตัวอย่างจะอยู่ที่หน้าร้านนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับโต๊ะสแตนเลสนะครับ ราคา หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับ รับเองหน้าร้านเหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสแตนเลส สีสวยนะครับนี่ครับ สแตนเลสแท้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้ตาภูเขาปูพรมให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอลาพี่น้องนะครับ ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับสำหรับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ ผมก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันอีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ